สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
Toyota Mighty-X ปี เก้าเจ็ด นะคะ รถเครื่องดีคัสซีสวยค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะพร้อมใช้ได้เลยเข้าไร่เข้าสวนก็ไปได้นะคะ สบายๆค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆค่ะทุกท่านลักษณะเบื้องต้นตามนี้เลยนะคะ ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เกียร์ธรรมดาเบาะหนังนะคะ คอนโซลเดิมๆค่ะ เบาะเดิมนะคะทุกท่านสภาพยังดีอยู่ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจค่ะ หรือกำลังมองหารถกระบะรุ่นนี้นะคะ เพื่อไปใช้งาน ไปเข้าไร่ไปเข้าสวนกันนะคะ ติดต่อนัดดูรถกันได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ admin แนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ